เล่ห์เหลี่ยมโจโฉตอน โศกนาฏกรรมในบ้านของแปะเฉีย และวลีเด็ดของโจโฉ แม้ว่าโจโฉจะพยายามหนีตั๋งโต๊ะอย่างสุดความสามารถแล้วก็ตาม แต่ด้วยความที่ตั๋งโต๊ะมีความพร้อมมากกว่า ทั้งในด้านกำลังคนและยานพาหนะต่างๆ ดังนั้นแล้วคำสั่งจับโจโฉที่มีออกมาจากเมืองหลวง จึงกระจายออกไปเร็วกว่าความสามารถในการหลบหนีของโจโฉ นอกจากนั้นตั๋งโต๊ะยังได้ให้คำมั่นไว้ในประกาศจับใจความได้ว่า หากผู้ใดสามารถจับตัวโจโฉส่งเข้าไปในเมืองหลวงได้ ก็จะได้รับรางวัลเป็นทรัพย์สินต่างๆ รวมทั้งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกด้วย ด้วยเหตุที่กล่าวไว้แล้ว เมื่อโจโฉเดินทางมาถึงเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าจงพวน เขาจึงถูกจับตัวส่งไปให้กับเจ้าเมือง ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อเมืองจงพวนก็คือตันกงนั่นเอง เมื่อโจโฉถูกนำตัวมาพบกับตันกงแล้ว โจโฉก็พยายามปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ชื่อโจโฉ แต่ด้วยความที่โจโฉเองก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรในเวลานั้น ตันกงจึงจำโจโฉได้ และสั่งให้ทหารนำตัวโจโฉไปขังไว้ในคุก หากโจโฉเป็นผู้ที่ด้อยวาสนา เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็คงถูกส่งตัวกลับไปที่เมืองหลวง และถูกตัดสินประหารชีวิตในที่สุด ซึ่งเป็นจุดจบของผู้ที่ได้เป็นใหญ่ต่อไปในอนาคต ดังนั้นแล้วโชคชะตาจึงกำหนดให้โจโฉมีบทบาทต่อไปในประวัติศาสตร์จีน โดยในช่วงเวลาดึกของคืนนั้น ตันกงก็มีคำสั่งให้ทหารนำตัวโจโฉมาพบ เนื่องจากว่าตันกงเองก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่า เหตุใดโจโฉจึงได้ลอบสังหารตั๋งโต๊ะ ทั้งๆที่ตั๋งโต๊ะก็มีใจรักในโจโฉอยู่มาก เมื่อโจโฉได้ยินเช่นนั้น ก็เล่าให้ตันกงฟังถึงแผนการรัฐประหารทั้งหมดที่โจโฉและอ้องอุ้นรวมทั้งคณะร่วมกันก่อขึ้น นอกจากนั้นก็ยังกล่าวต่อไปว่า หากตนเองสามารถหลบหนีจนกระทั่งไปพบกับบิดาได้แล้ว ก็จะรวบรวมกำลังทหารจากบรรดาหัวเมืองต่างๆ ที่ยังมีใจจงรักภักดีกับพระเจ้าเฮียนเต้ ให้ยกทัพมาปราบปรามตั๋งโต๊ะที่เมืองหลวง ฝ่ายตันกงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกพอใจในความคิดของโจโฉเป็นอย่างมาก ตันกงจึงแก้มัดและถอดโซ่ตรวนให้กับโจโฉ พร้อมกับกล่าวในทำนองว่าตัวของเขาเองก็มีความคิดเห็นตรงกับโจโฉ เพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะกระทำการใดๆ ให้กับบ้านเมืองจึงได้ครองเมืองจงพวน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆอยู่เช่นนี้ ตันกงกล่าวสรรเสริญโจโฉอีกมากมาย และตัดสินใจสละตำแหน่งทางการเมือง รวมทั้งยศศักดิ์ต่างๆ เพื่อขอติดตามโจโฉไปด้วย ดังนั้นแล้ว ในคืนนั้นเอง อดีตเจ้าเมืองจงพวน และผู้ก่อการกบฏจึงควบม้าออกจากเมืองจงพวนไปในคืนนั้นเอง เพื่อร่วมกันทำการใหญ่ให้สำเร็จ โจโฉและตันกงขี่ม้าพเนจรกันอยู่สามวันก็มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยโจโฉพาตันกงตรงไปที่บ้านของแปเฉีย ซึ่งเป็นเพื่อนกับบิดาของโจโฉทันที ฝ่ายแปเฉีย เมื่อบุตรชายของสหายเดินทางมาถึงบ้านของตนเช่นนี้ก็เตรียมการต้อนรับขับสู้ทันที แต่ด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในเขตชนบท ข้าวปลาอาหารต่างๆ ก็ไม่ได้บริบูรณ์พร้อมเหมือนกับหมู่บ้านใหญ่ๆ ดังนั้นแล้ว แปเฉียจึงออกไปหาสุราอาหารมาเพิ่มเติมให้กับอาคันตุกะทั้งสอง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าการที่ตนเองมีน้ำใจต้อนรับโจโฉไว้เช่นนี้ จะกลายเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมภายในครอบครัว เมื่อแปเฉียออกจากบ้านไปแล้ว โจโฉกับตันกงซึ่งรออยู่ที่บ้านก็ได้ยินเสียงของพ่อครัวประจำบ้านของตันกงพูดขึ้นมาว่า เราจะมัดก่อนหรือจะฆ่าทีเดียว เมื่อได้ยินเช่นนั้น โจโฉก็รู้สึกระแวงขึ้นมาทันที ดังนั้นแล้ว ด้วยความที่โจโฉเองก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดี และมักจะล่วงรู้เท่าทันในความคิดของบุคคลอื่น โจโฉจึงคิดว่าการที่แปเฉียออกไปหาสุราอาหารมาเพิ่มให้กับตนนั้น น่าจะเป็นการที่แปเฉียจะนำเรื่องที่โจโฉมาพำนักอยู่ที่บ้านไปแจ้งให้กับทางการทราบอย่างแน่นอน เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม โจโฉจึงชักกระบี่ออกจากฝักและตัดสินใจสังหารบุคคลในบ้านของแปเฉียทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์ฆาตกรรมในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึงแปดคน เมื่อโจโฉผลาญชีวิตของสมาชิกในบ้านของแปเฉียเสร็จแล้ว ตันกงก็เหลือบไปเห็นว่าต้นเหตุของคำพูดที่ว่า เราจะมัดก่อนหรือจะฆ่าทีเดียว ก็คือการฆ่าสุกรซึ่งพ่อครัวมัดไว้แล้วนั่นเอง เมื่อโจโฉรู้ว่าตนเองกระทำความผิดอันร้ายแรงขึ้นแล้ว ก็เกิดเกรงกลัวความผิด จึงตัดสินใจขี่ม้าหนีไปพร้อมกับตันกงในตอนนั้นเลย ความโหดร้ายของโจโฉหาได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ไม่ แต่ในขณะที่โจโฉและตันกงกำลังจะขี่ม้าออกไปพ้นจากหมู่บ้านแห่งนี้ โจโฉก็พบกับแปะเฉีย ดังนั้นเพื่อเป็นการปิดปากพยานผู้เห็นเขาให้หมด โจโฉจึงใช้กระบี่สังหารแปะเฉียด้วยอีกคนหนึ่ง การกระทำเช่นนี้ของโจโฉทำให้ตันกงเอ่ยปากตำหนิโจโฉด้วยถ้อยคำอันรุนแรงทันที แต่โจโฉก็หาได้สะทกสะท้านกับถ้อยคำของตันกงไม่ มีหนำซ้ำเขากลับย้อนตันกงกลับไปด้วยถ้อยคำอันกลายมาเป็นประโยคอมตะของโจโฉด้วยถ้อยคำที่ว่า เรายอมผิดต่อคนทั้งแผ่นดิน แต่จะไม่ยอมให้คนอื่นผิดต่อเรา ถ้อยคำเช่นนี้ของโจโฉทำให้เราทราบถึงแก่นแท้แห่งนิสัยของเขาได้อย่างชัดเจนขึ้นอีก แต่การที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองจนกระทั่งต้องฆ่าล้างตระกูลของบุคคลอื่นเช่นนี้ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่รุนแรงมากเกินไป เมื่อโจโฉฆ่าแปะเฉียแล้ว โจโฉและตันกงก็ขี่ม้าจากไปโดยอาศัยสถานที่แห่งหนึ่งระหว่างทางเป็นที่พักแรม เมื่อโจโฉหลับไปแล้ว ตันกงก็ลอบหนีไปจากโจโฉ เนื่องจากมีความเกรงกลัวในความอำมหิตของโจโฉ หลังนั้นแล้ว เมื่อโจโฉตื่นขึ้นในตอนเช้า จึงไม่พบกับตันกง ซึ่งเขาก็พอจะทราบได้ว่า ตันกงคงรังเกียจในการกระทำของเขาและแอบหนีไป แต่โจโฉก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอาวรณ์ในการจากไปของตันกง ดังที่ปรากฏว่าโจโฉก็เดินทางต่อไปจนกระทั่งพบกับบิดาที่เมืองตันหลิว ฝ่ายตันกง เมื่อลอบหนีไปจากโจโฉแล้วก็ระหกระเหินไปเรื่อยๆ โดยที่ภายในใจก็นึกเสียดายที่ตนเองตัดสินใจทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์และทรัพย์สมบัติต่างๆ เอาไว้ที่เมืองจงพวน แต่กระนั้นก็ตาม ตันกงเองก็เป็นบุคคลที่มีสติปัญญามากคนหนึ่ง หลังนั้นแล้ว เขาจึงสามารถรักษาตัวรอดไปได้ โดยในที่สุดตันกงก็ได้กลับเข้ารับราชการอีกครั้ง โดยเป็นที่ปรึกษาให้กับลิโป้ ซึ่งการรับราชการในครั้งนี้ของตันกงก็ถือได้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต เนื่องจากว่าในเวลาต่อมาเมื่อลิโป้พ่ายแพ้ให้กับโจโฉ ตันกงซึ่งมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของลิโป้ก็ถูกโจโฉตัดสินประหารชีวิตไปด้วย เรื่องราวเล่ห์เหลี่ยมของโจโฉในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แต่เหตุการณ์ในเรื่องสามก๊กในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่การที่โจโฉพลิกผันสถานการณ์โดยการมอบดาบสั้นให้กับตังโต๊ะ จนกระทั่งมาถึงการที่โจโฉทำการฆาตกรรมแปะเฉียและครอบครัว ก็ทำให้เราทราบได้อย่างชัดเจนว่าโจโฉเป็นผู้ที่มีสติปัญญามากเพียงใด แต่กระนั้นก็อาจจะเป็นการใช้สติปัญญาเพื่อการแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองในทางที่ผิด แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นประการใดเกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมหรืออุปนิสัยของโจโฉ ขอเชิญร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิป เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ โปรดติดตามเล่ห์เหลี่ยม กลอุบายของโจโฉในตอนต่อไป สวัสดีครับ